สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และเด็กๆระดับชั้นอนุบาล2ที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูจะมาแนะนำตัวคุณครูก่อนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูเรนูเพชรสุวรรณค่ะหรือเรียกเล่นๆว่าคุณครูป้านูนะคะ มาสอนระดับชั้นอนุบาล2ค่ะและวันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาภาษาไทยกันนะคะ แต่ก่อนที่เรามาเรียนภาษาไทยกัน เรามาร้องเพลงกันก่อนนะคะ เด็กๆเด็กๆพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วยืนขึ้นได้เลยค่ะ แล้วร้องเพลงไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ1 2 3กอไก่ในสวนบ้านฉัน เช้าขันปลุกฉันตื่นนอนเช้าแล้วกอไก่ตื่นก่อนเช้าแล้วกอไก่ตื่นก่อนปลุกฉันตื่นนอนหมูมาโรงเรียนเอ๊ะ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 เอาอีกรอบหนึ่งนะคะ กอไก่ในสวนบ้านฉัน เช้าขันปลุกฉันตื่นนอนเช้าแล้วกอไก่ตื่นก่อน เช้าแล้วกอไก่ตื่นก่อนปลุกฉันตื่นนอนให้ไปโรงเรียนเอ๊ะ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  เราร้องเพลงกันแล้วนะคะสนุกกันพอแล้ววันนี้เราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวพยัญชนะไทยกันก่อนนะคะตัวพยัญชนะมีทั้งหมด 44 ตัวค่ะแต่วันนี้เรามาเรียนรู้แค่10 ตัวก่อนนะคะวันนี้เราเรียนรู้แค่10 ตัวก่อนวิธีการอ่านตัวพยัญชนะตอนน้องอยู่อนุบาล1น้องจะอ่านว่ากอไก่ขอไข่แต่พอขึ้นระดับอนุบาล2แล้วกอไก่คือตัวชื่อจริงของเขาเราจะมาอ่านชื่อเล่นของเขาด้วยเด็กๆจะได้มารู้จักชื่อเล่นของเขาแล้วจะได้ต่อไปเด็กๆก็จะได้เอามาผสมกับสระได้นะคะพร้อมหรือยังคะเดี๋ยวว่าไปพร้อมๆอ่านไปพร้อมๆกับป้านูนะคะ กอไก่ อ่านว่ากอ นะคะอีกครั้งค่ะกอไก่ อ่านว่ากอนะคะต่อไป ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ตัวต่อไปนะคะ ขอขวด อ่านว่าขอ ขอขวดอ่านว่าขอ ตัวต่อไปนะคะ คอควาย อ่านว่าคอ คอควาย อ่านว่าคอ ตัวต่อไปค่ะ คอคน อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ ตัวต่อไปนะคะเด็กๆ คอระฆัง อ่านว่าคอ คอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ จอจาน อ่านว่าจอ ตัวต่อไปค่ะ ชอชิง อ่านว่าฉอ ชอชิง อ่านว่าฉอ ตัวต่อไปนะคะ ชอช้าง อ่านว่าชอ ชอช้าง อ่านว่าชอเรามาอ่านครบกันแล้ว10คำ10ตัวพยัญชนะนะคะ เอาเรามาทานกันอีกครั้งหนึ่งเรามาทวนอ่านทวนกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วเด็กๆนะคะ อ่านตามคุณครูอีกรอบหนึ่งนะคะ กอไก่ อ่านว่ากอ กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ ต่อไป คอควาย อ่านว่าคอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอระฆัง อ่านว่าคอ คอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ งองู อ่านว่างอ ตัวต่อไป จอจาน อ่านว่าจอ จอจาน อ่านว่าจอ ตัวต่อไปนะคะ ชอชิง อ่านว่าฉอ ชอชิง อ่านว่าฉอ ตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ชอช้าง อ่านว่าชอ ชอช้าง อ่านว่าชอค่ะ เราอ่านกันครบแล้วนะคะ10ตัวพยัญชนะนะคะ แล้วเด็กๆนะคะ ไปอ่านทบทวน ป้านูจะให้เป็นการบ้านตัวคำอ่านพยัญชนะ 5 คำนะคะ เด็กๆ ครูให้เป็นตัวพยัญชนะ 5 คำ แล้วให้เด็กๆอ่าน แล้วขอความร่วมมือผู้ปกครองนะคะ อัดคลิปตอนน้องอ่านนะคะ ส่งมาให้ป้านูดูนะครูประจำชั้นนะคะ ทั้งสองห้องให้ดูนะคะ ก็คือตัว ตัวนี้นะคะ เด็กๆคงอ่านได้นะคะ เมื่อกี้เราอ่านกัน2รอบแล้ว ตัวนี้นะคะ ต่อไป ตัวนี้นะคะ ตัวอะไรเอ่ยเด็กคงอ่านได้นะคะ ตัวต่อไปนะคะ อ่านได้นะคะเด็กๆ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้าย ตัวนี้ค่ะ เด็กอ่านชื่อจริงและชื่อเล่นของตัวพยัญชนะนะคะ แล้วให้ผู้ปกครองอัดคลิปส่งให้ป้าหนูดูนะคะ นี่คือวิธีการอ่านตัวพยัญชนะนะคะ ต่อไปคุณครูต้องก็มีการบ้านอีกชิ้นหนึ่งนะคะ คือการเขียนตัวพยัญชนะนะคะ เด็กๆ เด็กๆมีการบ้าน2ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกคือการอ่าน ต่อไปมีการบ้านเกี่ยวกับการเขียน เพราะเราอยู่อนุบาล2แล้วนะคะ เด็กๆ น้องต้องเขียนเป็น อ่านเป็น เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆนะคะ เดี๋ยวค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มเขียนตัวกอกันก่อนนะคะ ตัวกอ ตัวอย่างคุณครูจะเขียนไว้แล้วนะคะ ช่องแรก และเด็กๆนับถัดไปอีก2ช่อง 1 2 เด็กๆจะมาเริ่มเขียนตัวกอช่องที่3นะคะ กอลากขึ้น แล้วก็ทำปาก แล้วก็โค้ง แล้วก็ลากลง ให้ตรงช่องให้เต็มช่องเลยนะคะ จะได้สวยงาม ก็ตัวต่อไปเด็กก็จะนับอีก 1 2 เด็กก็จะเริ่มเขียนอีกนะคะ ลากขึ้นนะคะทำปาก แล้วก็เอาลง เต็มช่องเลยนะคะ ตัวบรรทัดต่อไปเด็กก็จะนับ 1 2 เด็กก็เขียนตัวกออีก1บรรทัด ต่อคุณครูจะให้เป็นการบ้านเป็น3บรรทัดนะคะ แต่นี่ตัวอย่างคุณครูจะเขียนให้เด็กๆดู2บรรทัดนะคะก นับ 1 2 ก ตัวต่อไปคุณครูจะให้เป็นตัวพอ นะคะ ตัวพอมันคล้ายๆกับตัวกอแต่ตัวพอจะม้วนหัว นะคะ ตัวพอเด็กๆก็จะนับ 1 2 ม้วนหัวก่อน ปากขึ้นทำปาก แล้วลากให้เต็มช่องเอาลงมานะคะ เริ่มจากหัวทุกครั้งนะคะ ตัวพยัญชนะเด็กๆต้องเริ่มจากหัวทุกครั้งเลย พอ ลำบาก โค้ง ลงมานะคะ ตัวต่อไปก็เขียนเหมือนกันนะคะลูก เขียนเหมือนกันนะคะครูให้น้องๆไปทำเป็นการบ้านนะคะ แล้วให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ่ายคลิปตอนน้องเขียนและหรือว่าตอนน้องทำเสร็จแล้วสองชิ้นนะคะถ่ายตอนเขียน แล้วก็ถ่ายตอนน้องทำเสร็จ แล้วเนี่ยน้องถือแบบให้คุณแม่ถือแบบนี้แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ป้านุดูว่าน้องทำเสร็จแล้ว น้องจะมีดาวด้วยเด็กๆต้องทำทุกคนนะคะ เพราะเราต้องอ่านเป็นเขียนเป็นอ่านออกเขียนได้ เด็กๆก็จะเป็นคนเก่งนะคะ วันนี้เรามาเรียนภาษาไทยกันแค่นี้ก่อนนะคะ เราเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ